บอกว่าช่างทำสัปทนอย่างพี่อู๋เนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เพื่อนๆจะเชื่อไหมคะ
พูดง่ายๆว่าพี่รู้เรื่องเนี้ยตอนพี่ทำสัปทนมาประมาณ20กว่าปีแล้วเกือบ30ปี
บอกตามตรงว่าพี่เพิ่งรู้ไม่กี่ปีนี้เอง
อยากรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไร
สารภาพตามตรงเลยค่ะว่าพี่อู๋เนี่ยเข้าใจมาตลอดว่าสัปทนทุกคันเนี่ยเหมือนกันคือไม่ว่าจะไปสั่งที่ไหนสัปทนก็คือสัปทนอยู่วันยังค่ำอ่ะมันมีอะไรที่ดูแตกต่างกันด้วยเหรอพี่คิดว่าสัปทนก็คือสัปทนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะสัปทนของแต่ละเจ้าเนี่ยแตกต่างกันอันดับแรกเพราะความซื่อของพี่อะนะซื่อจนบางทีก็ซื่อบื้อบางทีก็ซื่อเกินไป อาจจะเพราะว่าเราอ่ะไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยไม่เคยสนใจว่าใครเนี่ยจะทำสัปทนแบบไหนเราก็คิดว่าก็เหมือนกันนั่นแหละแล้วคนที่มาทำให้พี่ตาสว่างก็คือลูกค้าพี่เนี่ยแหละซึ่งเป็นลูกค้าที่รู้จักกันและเอาสัปทนมาให้เราแก้ด้วยความที่พี่ก็เป็นคนง่ายๆอ่ะนะเขาให้มาช่วยแก้เราก็โอเคเราแก้ก็ได้เราทำเป็นอ่ะนะเดี๋ยวเราช่วยแก้สัปทนให้นั่นแหละค่ะเป็นการเปิดโลกครั้งแรกของพี่เลยการที่แก้สัปทนให้กับคนรู้จักทำให้พี่อู๋ได้รับรู้ว่าเฮ้ยนี่เขาทำสัปทนกันแบบนี้เหรอพูดง่ายๆว่าพี่นั่งเลาะสัปทนไปพี่ก็นั่งคิดไปทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะทำไมเขาถึงไม่กุ้นชายผ้าล่ะนี่เขาไม่คิดจะเก็บขอบผ้าให้ดีกว่านี้หน่อยเหรอหูตรงขอบลวดเขาทำแบบนี้เลยเหรอนี่พับกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยจะสอยห่างไปไหนก่อนพูดง่ายๆค่ะระหว่างนั่งเลาะสัปทนเพื่อแก้ไขให้เขาเนี่ยในใจก็แอบคิดตามเนี้ยคือมีคำพูดมากมายเป็นล้านคำอยากจะถอนหายใจสักร้อยรอบเขาทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยอ๋อเข้าใจละทำไมเขาถึงเอาสัปทนมาให้เราแก้ก็เล่นทำสัปทนมาแบบเนี้ยถ้าไม่ให้เราแก้ก็แปลกละเพราะกลางมาทีเดียวก็ขาดมิน่าล่ะไม่แปลกใจเลยเป็นครั้งแรกที่อู่ได้เปิดโลกเลยนะเนี่ยถ้าครั้งนั้นพี่ปฏิเสธแล้วก็ไม่ทำให้เขาบอกตามตรงเลยค่ะว่าทุกวันนี้พี่ก็จะไม่รู้เลยว่าสัปทนเนี่ยมันแตกต่างกันภาพลักษณ์ภายนอกอ่ะดูเป็นสัปทนเหมือนกันค่ะแต่รายละเอียดและขั้นตอนการทำเนี่ยคนละเรื่องเลยมิน่าล่ะทำไมถึงได้ส่งถูกจัง